สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับตอนนี้ นะเราก็ได้เวลามาทำแปลงผักของเรานะฮะ เพื่อ อที่จะคว้านะฮะรางวัลชัยชนะนะครับ อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งต้องได้กับเสือพาไปนะฮะ นะพี่เสือคู่กับใครนะครับนี่นะฮะ คู่กับคนนี้นะฮะ กัปตันนะครับคู่กับกัปตันนะฮะแปลงหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะกระเพรานะครับแปลงหมายเลขสิบเจ็ดกระเพรานะครับ นะแต่คู่ของเราอยู่ไหนนะครับ เขาอยู่ไหนนะครับอยู่ไหนนะครับ ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นนะฮะ คนอื่นเขาทำไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะฮะคู่ของเรานั้นนะฮะ แปลงของเรานั้นนะฮะ มาทีหลังสุดทั้งคู่เลยนะพี่เสือก็เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะฮะ คนอื่นเขาก็ทำไปก่อนแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับมาทีหลังเราต้องดังกว่านะครับมาทีหลังต้องเด่นต้องดังต้องสวยต้องเลิศกว่านะครับ ช้าหลังไม่สำคัญสำคัญที่เรามีใจนะครับใจที่จะคว้าชัยให้ได้ที่หนึ่งนะครับผมนะฮะ โอ้นี่นะครับบรรยากาศสนุกสนานมากนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมนะเป็นคอนเทนต์ที่ดีได้ประโยชน์มากนะได้ออกกำลังกายได้ความสมัครสมานสามัคคีนะได้ความสุขได้ความสนุก นะฮะได้ผักดีๆไว้กินเองนะที่ไม่ต้องปลอดเออคืออะไรไม่ต้องไปซื้อผักตามตลาดนะฮะที่มีสารเคมีใช่ไหมครับนะฮะ ถ้าเหลือจากการกินแล้วก็เอาไปขายก็ได้นะฮะนะร้านค้าเราอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ร้านป้าซอนะฮะเราจะนำผักไปขายให้ป้าซอ <laughs> นะแล้วต่อไปนะนักท่องเที่ยวหรือว่า เอฟ ซี ที่เดินทางมาที่บ้านลุงเนาะก็จะได้แวะมาดูแปลงผักของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ด้วยนะผมเห็นไหมครับทุกคนนะสนุกจริงๆนะงานนี้ดีมากๆนะเป็นกิจกรรมที่สุดยอดนะ สุดยอดจริงๆครับผมนะ เนี่ยแถวนี้จะเป็นดินดำนะทุกคนนะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ แถวปลายปลายท้ายนะฮะด้านหลังนะจะเป็นดินดำ
สวัสดีค่ะฝากช่องนำเนเด้อ
นี่นะฮะแถวนี้จะเป็นดินดำนะครับ
มา มาขุดทั้งวัน ขุดไปขุดมาเป็นแปลงเสือนะคะ
นะดินค่อนข้างดีนะครับ ถ้าบนบนนี้ก็ยังเป็นลักษณะของดินแข็งๆสีแดงอยู่นะครับ
เสือต้องเลี้ยงน้ำสาปานเด้อ เสือกับกัปตันต้องเลี้ยงน้ำที่สาปานเด้อ
นี่นะฮะ
สวดแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งสวดดิ
ครับค่ะ
เอกเลยนะครับพี่น้อง
<laughs>
ดูครับ ครั้งแรกของกัปตันนะครับพี่น้องที่เข้าสวนผักเนาะครับผมนี่นะครับ
รับประกันแปลงนี้
ชนะชัวร์
มาแล้วนะมาแล้ว
ชนะคนรอเนาะ
คู่หูดูโอนะกัปตันมาแล้วนะ
นี่นะครับ
แล้วเราก็ต้องหาไม้นะครับมาปักมาปักป้ายด้วยนะครับเพราะเรายังเป็นแปลงเดียวนะครับ
ใครนี่ย่าลุกจังนี่
เรายังเป็นแปลงเดียวที่ไม่มีป้ายนะครับ เราต้องไปหาเสาเสาไม้ไผ่มาทำป้ายด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีป้ายกับเขานะครับ
อ๋อป้ายเราก็ยังลอยอยู่ตรงนี้
แสดงตัวตนนะฮะเราต้องการรีบแสดงตัวตนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามีดมาผ่าไม้ก่อน
โอเคนะฮะ เดี๋ยว ครับ
ปลูกกะเพราทำไมปลูกง่ายจังอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้เขาไปทำป้ายดีกว่า
ฮะ
อ่าให้เขาไปเตรียมป้าย
ทำไมปลูกง่ายจังอ่ะ
<laughs> ไม่ง่ายนะครับทุกคนฮะกะเพราของเรานั้นจะต้องใบละหนึ่งกิโลนะครับ
โอ้โห
ไม่หรอกตรงนี้ก็
ฮะ
ทำไม่เป็นเหรอ
ของของพี่สปาเนี่ยตัดไม้มาใหม่เลยอันนี้เดี๋ยวผมเอาเอง
ใช้เอาไม้ใช้จะเอาไม้
ใช่
ฉลาดมากเลย
อะไรนะ
ขุดแปลง
เพราะว่าใส่
ไปไปไป
ให้ยังไม่พอยังให้ตัด
ใส่
รีบไปหาป้ายมานะรีบไป
ไม้ให้
ป้ายนี้ของพี่ชิดแกไม่ไม่ได้นะ
หาป้ายมานะรีบปักป้ายก่อน อ่า
เอาพี่สาวปานจะอาบน้ำให้แล้ว
ครับผม
กลัวย่าเจ็บเหรอครับ
ครับผม
กลับไปนั่งถ่ายคลิปหน้าบ้านเลย
กลัวย่าเจ็บช่างพงบอกว่ากลัวย่าเจ็บบาด
ต้องเอาหญ้าออกนะครับนะ
แบบว่าไส้เดือนก็ยังไม่คันเลยนะ เกาแบบนี้
ผมกลัวโดนไส้เดือนไส้เดือนเก็บไว้ให้มัน โดนมันจะโดนครับ
เอาหญ้าแห้งปิดไว้ข้างบนนะ
ครั้งแรกในชีวิตไหมนี่นะ
อ๋อของน้องปอนมี
ใช่เลยครับผม
โอ้ครั้งแรก
เขามีฟางให้หลายก้อนอยู่นะฮะ
เราจะเอามานั่งใช่ไหมแล้วเรามาปกหน้ามัน
มี คุณ คุณพอลลี่เตรียมฟางมาหลายก้อนอยู่นะครับให้เราไว้ใช้ปกคลุมหน้าดินนะฮะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ไว้
เป็นว่านะครับ ตอนนี้เรามาส่งใจให้กัปตันนะฮะ
สู้ๆขอให้ได้ที่หนึ่งนะคะ
นะฮะ นี่นะครับแปลงผักหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ
มาดูมาดู
เสือพาไปกับกัปตันดัมซิ่งนะฮะ
ใครไม่เคยเห็นพี่กัปตันทำเนี่ย
ผมเอาไปฝั่งนู้นเลยครับ
ไม่มันเป็นปุ๋ยอยู่นั้นเอาไว้เถอะ ไม่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ
ครับผม
กัปตันปลูกอะไร
ปลูกต้นรักครับ
ปลูกต้นฮัก
ปลูกต้นรักครับ
กัปตันปลูกต้นรักนะคะต้นรักนะ ต้นรักต้นฮักนะ
อ๋อคือคิดไปคิดมาแล้ว ชัยชนะมันต้องเป็นของเราก็เลยลงสมัคร
เพื่อเงินรางวัล
มันล่อใจครับ ใช่ครับ อือหือ
การล่าสุดตอนนี้เกิดอะไรขึ้นก็ทำอะไรครับ มาดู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 
ใส่แล้วค่ะกดแล้วค่ะ
สวัสดีพี่วีรัตน์นะคะ
อ่าตอนนี้เพื่อนๆเราก็มารอลุ้นด้วยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะณนาทีนี้ไปนะครับ
ทำอะไรกดไลค์กดติดตามให้น้องปอนด้วยนะคะ
นะคะ
ม่วนๆนะคะ
โอ้นี่นะครับ
ค่ะกดให้ทุกช่องที่เป็น
แต่ละทุกแต่ละคู่แต่ละ
YouTube สายลุงพล ขอบคุณนะคะ
ล่องของคนทุกคนนะคะเอาใจใส่มากๆเลยนะคะ
แช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็เรียบร้อยเดี๋ยวจะคอยดูแปลงผักของใคร
เอาจะอยู่ข้างในข้างในใช่ไหม ข้างนอกใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวต้องทำต่อ
ทำไมพากันเล่นจังเลยนะคะ
แล้วกินน้ำด้วย
เอามาทางนี้อ้วนไปเนี่ย
ฉันคงไม่ได้หวานหรอกวันนี้ฉันจะไปแช่ก่อน
เอา ไป ไปด้วย
นะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
บรรยากาศล่าสุดนะฮะ
นะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้นะคะพอลลี่จะเปิดการแจกเมล็ด
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับผม
สวัสดีพี่
พันธุ์
ครับ
สุสิริ
เพื่อที่จะลงมือเพาะกันเนาะ
ครับ
แล้วแต่ว่าใครจะลงลงแปลงวันไหนนะ
อืม
เมล็ดพันธุ์เราจะแจกให้ตามที่ได้จับฉลากกันนะคะ
ครับ
จะมีแค่ ช่องพี่เสือ พี่กัปตัน
ครับ
แล้วก็สาวปาลุงหว่างนะคะที่เข้ามาเพิ่มใหม่เดี๋ยว
ครับ ครับ
พอลลี่จะเป็นคนเอาพันธุ์ให้เป็น
จับให้เลย
โหแกปลูกผักกาดขาวเลยแกมาทีหลัง
ค่ะ พี่เสือจะเป็นกะเพรา กับกัปตันนะคะ จะเป็นผักกะเพรานะ
ครับ
อันนี้แมลง
มันมันง่าย
มันคือผักไอ้แมลงก็ไม่กินนะเออแล้วแบบว่า
ชื่อก็ชนะแล้ว
ใช่ มาที่หลังงามกว่า
โอ้ยหัวเราะเป็นตาแซ่บเถอะเนาะ
นะคะ แล้วก็
ผมกลัวคะน้าผมเป็นหนอนนี่นะ
เดี๋ยวจะขอ เอ่อ
นะ
กลัวมันไม่เกิดนะตอนเนี้ย
ขอชี้แจงว่าในการปลูกผักของเรานะคะเอ่อ อ่าหนึ่งคือทุกคนต้องลงมือทำเองนะคะห้ามมีการจ้างหรือวานกันนะ
ครับ
ให้ลงมือทำแปลงของใครของมันนะ
<laughs>
อันนี้คืออันนี้คืออ่ากฎเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็สองก็คืออ่าถ้าผักชนิดไหนที่จะต้องเพาะก่อน ขอให้มาเพาะในแปลง คือแบบอาจจะแบ่งแบ่งแปลงเพาะเออเพาะให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยค่อยขยายแบบว่าไอเนี่ยแต่ขอให้มาทำในแปลงของเรานะ
แบ่งพื้นที่ อืม
อ่าบางท่านอาจจะแบบว่าขอไปเพาะที่บ้านอะไรเงี้ยไม่ได้
ของฉันนะเอาไปแช่เฉยๆนะฉันไปแช่ที่บ้านเด้อ
อืม
แช่ได้เนาะ
แต่ว่าเวลา
กินน้ำไหมนะ
ที่บ้าน
ลงเวลาลงมาเพาะนะขอให้เพาะทำที่แปลง
ครับ
ครับ
อะนะคะ
อ๋อนี่ต้องแช่ก่อนดีกว่า
ค่ะ แล้วก็
แช่แช่
จะมีในส่วนของการให้คะแนนก็จะมีอ่าหนึ่งคือการทำแปลงเนาะการ
เออไปไป
การตกแต่งแปลงนะคะ
ไม่ถ่ายแล้ว
สองคืออ่า การเจริญเติบโต
ครับ
สามคือความใส่ใจดูแล เดี๋ยวพอลลี่จะแอบดูทุกวันทุกวันนะว่าใครใส่ใจอะไรยังไงบ้างนะ
ครับ
หนูถามหน่อยพี่พอลลี่พี่จะแอบตอนไหนหนูจะมาตอนนั้น
ก็ต้องแอบไง ถ้า
เฮ้ย
ถ้าแอบก็คงไม่บอกนะ
แกแอบนี่แกก็ไม่เห็นสิเวลาฉันมา
ขนาดแอบยังบอกเลย
เดี๋ยวจะทำตัวผอมๆนะทำตัวเล็กๆมานะคะ
เขาบอกต้องแอบนะคะต้องแอบดูว่าใครใส่ใจเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะแอบดูพี่พอลลี่ก่อนนะเราจะได้มาให้ถูก
แต่
เห็นเขาเดินมาเราต้องมา
เวลา เออใช่
คนที่จะตัดสินตัดสินรางวัลนี้ก็คือ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นเจ้าของโครงการแล้วก็ลุงพลนะคะแต่พอลลี่น่ะจะเป็นคนจดคะแนนแต่ละแต่ละอย่างที่รายงานไป
ครับ ครับ
อ
ครับ
นะคะแล้วก็
ืม
ห้ามกันแกล้งกันนะคะ
ครับ
อืม
อันนี้
เฮ้ยขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
เออแล้วเออแล้วก็มีมี
ผมผมไม่แกล้งแต่เอาเกลือโรยได้ไหม
อืม
พี่เสือ
ไม่ได้นั่นแหละคือแกล้ง
พี่เสือเอาไปขายไม่ได้แล้วนะ
นะคะแล้วก็
พอลลี่พอลลี่ถ้าสมมติว่าแม่ดานี่ไม่ค่อยมาเอาใจใส่แต่ว่าผักแม่ดาสวยนี่ได้ไหมคะแนน
อ๋อก็ได้อยู่แต่ว่าจะจะโดน
มันมีแบบนั้นด้วยเหรอแม่ดา
ไม่จะโดนจะโดนหักคะแนนความใส่ใจไป
ไม่ก็ใส่ปุ๋ยตั้งสามกระสอบ
ครับ
นะคะจะโดนหักคะแนนความใส่ใจไปแต่ผักสวยก็ให้คะแนนตามนั้นนะคะมันก็จะมีบวกกันไปไปแต่ละอันน่ะ
ครับ ครับ
ใครมาขโมยคะน้าเราโกรธยันลูกบวชนะบอกเลย
แต่ถ้าถ้า ถ้าใครทั้งใส่ใจใครทั้งเอ่อ
เฮ้ย ถ้าเป็นลูกสาวทำไงอ่ะ
ทำสวยปลูกสวยอย่างเงี้ยก็รวมคะแนนก็ได้เยอะ
ก็โกรธเหมือนเดิมนะคะเนาะ
ห้ามมาฉี่ใส่ผักกันนะ
ไง
อืม
แล้วก็
เว้ย
ไม่ใช่บ่แม่ผักมันยิ่งงาม
อ่าในการปลูกถ้า ผักผักคนไหนขึ้นแล้วอ่ะต้องรอให้อ่ารอให้เขาเรีย แหละกรรมการมาให้คะแนนก่อนก่อนจะเก็บกินนะ
ครับ
อ่าเราเราจะยัง
ห้ามมาลักชีหอมแม่มาใส่ผักนะ
ไม่ใช่ขึ้นแล้วก็เก็บเลยนะ เดี๋ยวโดนหักคะแนนนะ
ใส่น้ำพริกนะ
ค่ะก็คือเดี๋ยวให้ผัก
กะเพราแหละจะหายบ่อยสุด
บอกว่าบ่ชอบ
โตเต็มที่ แล้วเราให้คะแนนเสร็จ
หมูกรอบ
แล้วเราค่อยมาเก็บกินกัน
ครับ
นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวจะ
พี่เอาพี่เอาของพี่
ห้ามใส่ปุ๋ย
ใช่ห้ามใช้สารเคมีทุกชนิด
ทุกชนิด
นะคะ
ย้
โมแมนได้ใส่สารเล่งเขียวเล่งยากจังสันจังสี่นะ เราจะเป็นสารปลอดเออเราจะเป็นสวนผักปลอดสารเนาะเพราะว่าเราใช้ทานเองอะนะเรากินกันในวงยูทูบเบอร์นะ
โกรธยันลูกสาวแต่งงานนะคะ
ค่ะ ก็
อย่ามาลักชีหอมฉันไปใส่แจ่วเด้อฉันไม่ยอมเลย
อันนี้คือเน้นเรื่องปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษ ใช้ได้น้ำหมักมันเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ก็คือให้เมล็ดพันธุ์ไปแล้วก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเนาะ
ำ ครับ
ว่าจะ
หวานเลยครับมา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 ตัวนี้หวานเลยครับ
โอเค
แช่ก่อนได้ของเรานะ
เดี๋ยวจะอ่านตามชื่อถุงเนาะ
หันมาทางนี้นะคะ แม่ถินทำตรงแล้ว
มาครบกันไหมอ่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะหนึ่งร้อยหกสิบหกท่าน
รับแทนกันไหมหรือยังไง น่าจะครบไหม
ครบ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 
แอบเด็ดของเพื่อนเราจะได้ชมนะฮ่าฮ่า
อ่า อันนี้คือพอลลี่เตรียมไว้แล้วนะ ทุกคนจะได้อ่าเท่าๆกันเนาะอันนี้มันมันปลูกได้เป็นไร่เลยนะ
ครับ ครับ
อ่าก็บางบางบางท่านอาจจะอ่าลองครึ่งหนึ่งก่อน หรือถ้าจะลองนี่มันก็คือเต็มเลยไง
อืม
อ่ะถ้าสมมุติว่าถุงนี้ฉันลงไปแล้วมันไม่เกิดเหรอฉันไปซื้อใหม่ได้ไหมเธอ
ก็คือ มันไม่เกิดก็คือ ก็คือฟาวโดนหักคะแนนไป
โอ้โหฉันได้สี่ร้อย
อ่า
นะ
ว่ะ ฉันคิดว่ามันไม่เกิดแล้วฉันจะไปซื้อ
<laughs>
เพราะว่า
มาใส่ใหม่
ตอนที่ไปซื้อที่ร้านนะเขาบอกว่า อ่างอกทุกเม็ด
อืม
ไม่ได้เมล็ดพันธุ์ตายมาเนาะ
ใช่งอกทุกเม็ดเขาการันตี
ครับ
ตอนซื้อที่ร้าน
มานะคะที่
ครับ
เขาจะบอกว่างอกทุกเม็ดนะคะ
ร้านนะเกษตรเพื่อนเกษตรนะ
ออกจากร้านปุ๊บเขาจะไม่รับผิดชอบ
อืม
เอาแล้วนะคะถ้ามันไม่เกิดเราจะทำยังไงทีนี้
อ่าเดี๋ยว พี่เฟื่องบุญชูนะคะ
ไอ้เก้า
อยากขอถามนิดนึงค่ะ
ไอ้เก้า
ค่ะ
แมงลักบอก
สมมุติว่านอกเหนือจากคุณพอลลี่ให้คือผัก
กติกา
แปลงเราต้องชนะอย่างเดียวใช่ค่ะคุณสมคิด
ชีลาวแล้ว เอาอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นะคะ
ในแปลงตัวเองจะต้องปลูกผักที่แข่งขันเท่านั้น
เท่านั้น
แล้วทีนี้หนูมีแปลงส่วนรวมที่อยู่อ่าแต่ละฝั่งนะมันจะเหลือ
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับพี่น้อง ในวันนี้เราก็
คนละแปลงเหลือเหลือฝั่งละ
แปลงมารับ
ใช่ค่ะต้องไป
แปลงเนาะ
เมล็ดพันธุ์
เอาไอ้ อะไรนะหนอนกับเพี้ยนะคะมาใส่กับตัน
สามารถเอาผักอะไรมาปลูกได้
เลย
เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ผักนะครับพี่น้อง
ได้นะคะแล้วมะเขือมะเขือพี่กำลังใครจะเอามาปลูกก็คือเป็นแปลงส่วนรวมนะ
ครับ
คอนเทนต์ดีน่าชื่นชมครับ
ข้างนั้นกับข้างนี้จะเหลืออ่าฝั่งละแปลง
ฝั่งละแปลงเป็นของส่วนรวม
พอลลี่ แต่ว่าแบบนี้เอาเอาเขือเอาอะไรปลูกได้ไหม
ใช่ใช่ปลูกได้ อยากได้พันธุ์หนูบอกหนูได้มันมีอ่าถั่วฝักยาวมี
พี่รีวายไว้คุยหลังไมค์หน่อยนะคะ
อ่าอะไรบวบเบิบอะไรมีหมด
อ่าจะปลูกถั่วฝักยาวปลูกมะเขือ
ค่ะ อันนี้ป้าด
พริกไปด้วย
บวบ
า
นี่ เอฟ ซี บอกว่า
อ้าวนี่ของแม่ดาได้แล้วนะคะของ
เอาเพี้ยกับหนอนมาใส่แปลงกับตัน
อันต้นฮะ
อุ้ยเอฟ ซี รู้แล้วเราแพ้
ครับผมนี่
นี่นะนี่
มา
อย่าพูดดังดิ
อะไรอะไรอะไรสิ
อย่าพูด
เดี๋ยว
ดังเดี๋ยวกัปตันมันรู้
อย่าพูดดังกัปตันได้ยิน
ปลูกคะน้าได้ผักชี
เดี๋ยวกัปตันกับพี่เสือมันรู้
อ่ะเอาให้แอน
เจ้าปลูกอะไรชีหอมนะ
พี่
ค่อยจะปลูกคะน้าแล้วได้ผักชี
ไม่มีใครมา
พี่เป็นกับผมก็ได้วะ
สวน เสือรู้
เดี๋ยวจะไปจะไปเรามาดูเมล็ดพันธุ์ผักของเรานะครับว่า
ต้นมะพร้าว
เป็นอะไร
อันนี้ ชาคู
โอ้
โอ้โหนี่ของทัพภูเหรอครับเนี่ย
ง่ายสุดนะนี่นะ
มาแบบหัวเลยนะ
เอาไปกินได้เลยนะน่ะเยอะขนาดนั้นน่ะ
โอ้ในการเลยเย็นนี้นะ
จะเอาไปกินใช่ไหมเยอะ
ลาบเลยคืนนี้ลาบก่อน
แบ่งหน่อยนะคะ นี่นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะต้นเชอรี่เหรอ
อะไรนี่
หอม
ต้นรักนะครับ
นึกว่าได้ต้นเชอรี่นะ
นี่นะครับน้อง
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้
แมงกะบี้
น้อยจังอ่ะ
แช่น้ำก่อน
ไม่มาแบงกะบี้ไม่มา
ปลูกกะเพราค่ะ
เยอะแล้ว
นี่นะพี่น้องก็
นะครับ เอฟ ซี นะครับก็ได้แล้วนะครับนะ
อันนี้ไม่
ได้
อ่ะพี่เจจิลา
นี่นะครับนี่นะครับได้ผักบุ้งมาแล้วนะครับ
ในแปลงอยู่ ไม่ได้นะเราหวานเลย
ไม่ทำเป็นแถวใครพาหวาน
หวานหวานหวาน
ปลูกเต็มแปลงเลยได้ไหมคะ
ก็จะไม่มาดู
ค่อยดูแล้ว
ค่ะ
นี่นะพี่น้องเราก็
แล้วก็
พืชนะครับพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนเพิ่งถึงบ้านนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็โอเคนะคะคุณบายคิดถึงคิดถึงเนาะสวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องต้องไปทำให้มันแตกนะนี่
โกโก้ไล
เราต้อง
มาครับทุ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 บ
ได้อะไรไปคนสองคนนี้ได้อะไรครับ
คะน้าค่ะ
คะน้า
ได้คะน้า
คะน้าเนี่ยน่าจะประมาณสามสามปีนะถึงจะได้ผลผลิตนะคุณรู้หรือยังครับ
หนูเอาชมเชยเลยเนาะน้องปอนต้องทอดหมู
อ่ะพี่ดูนาได้อะไรอ่ะ
ทอดเลยค่ะ
อ๋อ เป็นกระป๋องเลยเหรอเม็ดเม็ดโหระพามาเป็นกระป๋องอ๋อ
แกได้อะไร
นี่นี่นี่
กวางตุ้ง
ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็แบ่งครึ่ง
ปลูกเต็มแปลงทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้มันเยอะมันแตกมันแตก
อันนี้พี่เสือ
มันจะได้เยอะ
หรือว่าเราจะแบ่งแยก
มาห่อไว้
ได้แล้วนะฮะของพี่เสือกับกัปตันนะฮะมาแล้วมาแล้วสามซองนะฮะสามซองนะครับ
โอ้ขอไปตำส้มตำก่อน
โอ้โหกระเทียมพี่น้อง
ต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ง่าย
เน็บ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 
ทำไมไม่จับเอาให้ได้จับฉลาก
ทำไมไม่ถูกฉันวะ
โอเคนะครับผมเอ้ากัปตันได้อะไรนะ
กะเพราครับผม
โอ้ผัก
เสร็จป้าโซนแน่เลย
พอตัดนี่พอตัดสินไปขายปลาโซได้ตังค์อีก
ใช่แล้ว
เออนอกเหนือจาก
ถูกต้องนะฮะ เพราะปลาซอต้องการกะเพราเยอะมากนะทุกคนนะครับ
กัปตัน
ไม่ได้นะคะ
เอฟ ซี บอกรดน้ำร้อนจะได้งาม
ถูกใจหรือเปล่า
มา
มามาเดี๋ยวทีมาจับก่อน
ไป
อ่ะพี่เสือจับดู
นี่นะครับผมนะฮะ
นี่ฮะเป็นสัญญาร่วมกัน
นะฮะผักของเรานะครับ ผักของเราก็คือ กะเพรานั่นเองนะฮะได้มาทั้งหมดสามซองนะครับ สี่ซองอ๋อ
บินไปแล้วซองนึง
บินบินฮะกะเพราบินนะครับ
กะเพราบิน
กะเพราบิน
ถอยหลังนะคะ
ครับ สี่สามสองหนึ่งลุย
แปลงผักให้เรานะทำไง
โอ้นี่นะครับกิจกรรมดีๆของ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เรานะฮะ
ไปเดี๋ยวเร่งทำแปลงต่ออีกนิดนึง
นะฮะเราต้องไปทำแปลงต่อนะฮะทีนี้นะครับ ได้พันธุ์ผักมาแล้วนะฮะ
โอเคครับคลิปนี้ก็
นะแต่ประเด็นคือแปลงผักของเรายังไม่ ยังไม่สวยงามนะครับ ยังขาดปุ๋ยยังขาด การเกลี่ยดินให้สม่ำเสมอนะครับ เอาเป็นว่านะฮะจากนี้ไปนะครับ เราต้องการเพียงชัยชนะนะครับ <laughs> นาทีนาทีนี้นะฮะเราต้องการเพียงชัยชนะนะฮะเราต้องการที่หนึ่งนะครับเราต้องการศักดิ์ศรีนะฮะเพื่อหน้าตาของเรานะครับ
กัปตันกัปตันช่วยพี่หน่อย
ครับผม
แม่จองไว้แล้วแม่จะเอาสามพันสี่
ครับผม
ฮะ
เพราะแปลงของผมอ่ะ
สามพันสี่
จริงเหรอ
รางวัลปลอบใจสี่ร้อยชนะเลิศสามพันก็เป็นสามพันสี่
แปลงของผมอ่ะมันอยู่ใกล้ถนน
อ๋อ ครับ
ผักพืชผักมันจะชอบอากาศเวลารถรถวิ่งผ่านอ่ะ
ไออุ่น
ครับ
มันชอบอากาศแบบนั้น
ไม่ใช่หรอกมันจะลง
<laughs>
ครับผมเร่งมือก่อนครับ
เอาเร่งเร่งเร่ง พี่เสือ ปล่อยให้กัปตันทำเลย
ครับ ครับผม นะเมื่อเช้า
ป้ายชื่อใครล้ม
เราลุย เมื่อเช้าเราลุยไปก่อนแล้วตอนนี้นะฮะให้คู่หูของเราทำมั่งนะฮะให้เขาลุยไปก่อนนะ
ปล่อยกัปตันเลยเนาะทีนี้เนาะป้ายชื่อเอามาปักนะพอลลี่เขามาตรวจแล้วนะ
ป้ายชื่อยังไม่ปักด้วยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา หามีดก่อนหามีดมาผ่าไม้ไผ่
เดี๋ยวเราต้องรีบนะฮะให้กัปตันไปหาป้ายมาปักนะฮะเราเป็นแปลงเดียวนะฮะที่ยังไม่มีไม้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะต้องติดป้ายนะฮะให้เห็นเป็น
มาทำป้ายชื่อ
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นเป็นเจ้าของนะฮะเราต้องมีป้ายแสดงความเป็นเจ้าของนะทุกคนนะครับ
อ่าไปทำแบบนี้นี่
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ นู่นนะฮะแต่ละคนนะลุยเต็มที่แล้วนะครับ นะคือเรื่องเงินรางวัลไม่เท่าไหร่นะฮะแต่เรื่องศักดิ์ศรีนะฮะและเกียรติยศนี่มันต้องมาก่อนนะทุกคนนะครับ
โอ้ ยหนูไม่เอาเด้อหนู
โอ้ยพอดี
<laughs> ฮะ
เอาเงินรางวัลอย่าง
แหละ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เดียว
ต้องการเงินรางวัลใช่ไหมครับ
เงินรางวัลอย่างเดียว
บุกเลยนะวันนี้น่ะ
<laughs> ยังไงก็ยังย้ำว่ารางวัลสำคัญ
รางวัลสำคัญที่สุด
เอาเห็นว่าเอเขาเอ็นนั่นเลยนะเอ็นนั่นนะ เอ๊ะเป็นอยู่บ่
<laughs> โอ้ย
พี่เสือบอกว่าเงินรางวัลไม่สำคัญนะคะเกียรติยศและศักดิ์ศรีสำคัญที่สุดสำหรับพี่เสือเนาะ
เข้าใจไหม เออแล้วก็เอานี้ออกก็แทนของเราแทนให้
โอ้โหดูนะครับหนุ่มใต้หนุ่มใต้ทำนะครับ
ค่ะคลิปนี้นะคะ
เข้าละแทนเขาอ๋อเอาไปนี่อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็
ใต้ทำแปลงผักนะครับพี่น้อง
มีความสุขจริงๆเนาะนะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะไม่รู้ว่าใครคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ <laughs> ที่มาที่ไปนะฮะยังไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่านะเดี๋ยวขอตัวไปลุยทำสวนนะฮะทำแปลงผักหมายเลขสิบเจ็ด
ครั้งแรกนะครับตั้งแต่เกิดมา
เสือพาไปกับตันดำซิ่งก่อนนะผมนะ
เลย